สวัสดีค่ะ วันนี้กักตัววันที่หกนะคะ วันที่หก นี่แม่จะทำข้าวต้มหมูสับ สูตรคุณแม่เองค่ะ อาจจะไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่า เอาวัตถุดิบที่มี แล้วก็ หมูแม่ก็เอามาผัดก่อน ผัดใส่ หอมใส่กระเทียมเพื่อ มันเป็นสูตรของแม่เอง เพื่อไม่ให้มันมันคาว แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำ แล้วก็รอน้ำให้มันเดือด ใส่ไปอีกนิดนึง เผื่อข้าว เผื่อข้าวสุก ใส่ไปเลย โอเค นะคะ ทีนี้ก็รอให้ น้ำเดือด แล้วก็เอาข้าวลง อตอนนี้น้ำเดือดแล้ว แล้วก็ข้าวที่ล้างไว้ จะเอาข้าวลง ที่จริงเมื่อกี้มันกดหยุดแล้วไปกดผิดไว้ <laughs> มันต้องกดเล่นใหม่อีกรอบนึง ก็ใส่ข้าวลงไปในหม้อ อันนี้ต้องคอยคนนะคะ ไม่งั้นข้าวมันจะไปติดก้นหม้อ เนื่องจากเป็นช่วงที่เรากักตัวนะคะ เราไม่สามารถจะออกไปซื้อของได้ เราก็เอาของที่ เอ่อ พี่พี่ ซื้อมาฝาก อันนี้เป็นหูเป็นไอ้คะน้านะคะ ไม่ใช่หัวไชเท้า มีอะไรใส่ได้ก็ใส่ไปเถอะ ใส่ได้หมดกินได้หมด หลังจากนี้ก็รอข้าวสุก แล้วก็ไปเตรียม ผักแล้วก็เดี๋ยวทำพริกเผา ตอนนี้ข้าวใกล้จะ ได้ที่แล้ว รออีกนิดนึงให้ข้าวสุก ดูเหมือนน้ำมันจะน้อยไป หรือว่าค่อยใส่ข้าวมันเยอะไปวะมันก็เลยแบบพอข้าวสุกมันจะกลายเป็น
เออ นี่แหละ กินกันเอง
เนาะ ที่เหลือรอข้าวสุกแล้วก็ เดี๋ยวจะทำพริกเผา ตอนนี้ข้าวก็น่าจะสุกได้ที่แล้วนะคะ คิดว่า เอาแบบนี้พอดีพอดีไม่ต้องแบบ อันนี้มาก เดี๋ยวต่อไปเราจะ ต้มเลือดหมู จริงเรามีเลือดอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นนิดนึง ก็เลยว่าจะ ต้มดูก่อนว่ามันกลิ่นนั้นจะ เผื่อมันจะดีขึ้น <laughs> ถ้าถ้ามันโอเคก็จะใส่ ถ้ามันไม่โอเคก็จะทิ้ง เนื่องจากมันอยู่หลายวันแล้วค่ะ
ขอบคุณนักแสดงขอบคุณพี่สิงโตโชคที่ที่หน้าเหมือนแต่ไม่ใช่นักแสดง
อันนี้คือข้าวต้มที่ต้มเมื่อเช้านะคะคือกินข้าวต้มกันทั้งวันค่ะตอนเช้าก็เป็นข้าวต้มตอนเย็นก็อาจจะเป็นโจ๊กนิดๆนะคะ
เรา อาชีพงานผมก็ไปค้นในเฟซบุ๊กมาว่ามีใครหน้าเหมือนสิงโตมาเล่นกันหน่อยก็กะแบบมาแบบเล่น
จบทริปข้าวต้ม
ครับ